โอ้ย หลังกู สัมผัสสยอง
ชีวิตของเราในหมู่บ้านเล็กๆชนบทแห่งนี้ดำเนินไปอย่างราบเรียบซ้ำซากจำเจเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก เราชื่อเดือนหญิงม่ายวัย40 ปลายๆที่ใบหน้ากร้านแดดริ้วรอยแห่งวัยบ่งบอกถึงการทำงานหนักมาทั้งชีวิต เราไม่มีครอบครัวที่ไหนไม่มีลูกผัวให้คอยห่วงหา อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านไม้ชั้นเดียวหลังเก่าที่ผุพังไปตามกาลเวลา ซึ่งเป็นมรดกชิ้นเดียวที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้ก่อนที่ท่านทั้งสองจะจากไป อาชีพหลักของเราคือการเป็นแรงงานรับจ้าง ใครมีอะไรให้ทำเราก็ทำหมด ไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบา ตั้งแต่เกี่ยวข้าวดำนาถางหญ้าในไร่มันสำปะหลัง ไปจนถึงการหาบน้ำจากบ่อท้ายหมู่บ้านมาเติมโอ่งให้เพื่อนบ้าน หรือแม้กระทั่งการเป็นลูกมือในครัวตามงานบุญงานบวชต่างๆเราไม่เคยเกี่ยงงาน ขอเพียงแค่มีเงินพอซื้อข้าวกินไปวันๆและเหลือเก็บไว้ซ่อมแซมบ้านบ้างเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นบุญของเราแล้ว เช้าวันหนึ่ง อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว แสงแดดแผดจ้าตั้งแต่เช้าตรู่ เรากำลังก้มๆเงยๆถอนหญ้าอยู่ในไร่มันสำปะหลังของกำนันที่อยู่ติดกับชายป่ารกทึบ ในขณะที่กำลังง่วนอยู่กับการทำงาน ความรู้สึกเจ็บก็แล่นแปรบขึ้นมาที่กลางหลัง มันเป็นความรู้สึกเหมือนมีใครเอาเข็มร้อนๆมาทิ่มแทงอย่างแรง เราสะดุ้งยืดตัวตรง ใช้มือนวดกดบริเวณที่ปวดเบาๆเสียงกระดูกสันหลังลั่นกรอบแกรบ แต่ความเจ็บปวดก็ยังไม่ทุเลาลง มันยังคงปวดตุบๆอยู่ข้างใน
สงสัยจะแก่แล้วจริงๆ
เราบ่นพึมพำกับตัวเองถอนหายใจยาว ก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป โดยไม่ได้เอะใจเลยว่านั่นคือสัญญาณเตือนของเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่กำลังจะเกิดขึ้น หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาอาการปวดหลังก็มาเยี่ยมเยียนเราแทบทุกวัน บางวันก็ปวดมากจนแทบขยับตัวไม่ได้ บางวันก็ปวดน้อยหน่อยพอให้ลุกไปทำงานไหว เราพยายามรักษาตัวเองตามมีตามเกิด ทั้งประคบร้อนทายาหม่อง ไปซื้อยาแก้ปวดจากร้านขายของชำในหมู่บ้านมากิน แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลเลยสักนิด อาการปวดหลังของเรายังคงอยู่และดูเหมือนจะยิ่งรุนแรงขึ้น เรายังดื้อดึงที่จะไม่ไปหาหมอ เพราะนอกจากจะเสียเวลาเดินทางเป็นวันๆแล้วค่ารักษาพยาบาลก็ยังแพงเกินกว่าที่เราจะจ่ายไหว เราได้แต่ปลอบใจตัวเองว่ามันคงเป็นแค่อาการปวดเมื่อยของคนทำงานเดี๋ยวก็คงหายไปเอง แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังหาบน้ำจากบ่อกลับมาที่บ้าน อาการปวดหลังก็กำเริบขึ้นมาอย่างรุนแรงจนเราทรุดตัวลงไปกองกับพื้น น้ำในถังที่หาบมาหกกระจายเจิ่งนองไปทั่วพื้นดิน เราพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ทำไม่ได้ ความเจ็บปวดมันรุนแรงเกินกว่าที่เราจะทนไหว นับจากวันนั้นเป็นต้นมา อาการปวดหลังของเราก็ทวีความรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณ มันไม่ใช่ความปวดเมื่อยธรรมดา แต่มันเป็นความเจ็บปวดที่กัดกินลึกลงไปถึงกระดูกสันหลัง เหมือนกับมีสัตว์ร้ายที่มองไม่เห็นกำลังกัดแทะเล็มอยู่ข้างใน บางครั้งมันก็ปวดแปรบขึ้นมาอย่างฉับพลันเหมือนโดนฟ้าผ่า บางครั้งก็ปวดร้าวไปทั้งแผ่นหลังจนหายใจติดขัด ความเจ็บปวดนี้ทำให้เราเดินเหินลำบากขึ้นทุกวัน จากที่เคยเดินตัวตรงอย่างสง่าผ่าเผย ตอนนี้เรากลับต้องเดินงองุมเหมือนคนแก่ชรา งานรับจ้างที่เคยเป็นแหล่งรายได้เพียงอย่างเดียว ตอนนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่ยากลำบากเกินกว่าร่างกายจะรับไหว เราไม่สามารถทำงานหนักได้อย่างเคย ต้องหยุดพักบ่อยขึ้น ทำงานได้ช้าลง จนผู้จ้างบางคนเริ่มมองเราด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร เรารู้ดีว่าพวกเขาคงคิดว่าเราขี้เกียจ แต่เราก็ไม่รู้จะอธิบายความเจ็บปวดที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ให้ใครเข้าใจได้อย่างไง พอเพื่อนบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ หลายคนก็เข้ามาทักทายด้วยความเป็นห่วง
พี่เดือนเป็นอะไรไปทำไมเดินหลังค่อมขนาดนั้น
ไปหาหมอบ้างเถอะพี่ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ เราได้แต่ฝืนยิ้มแล้วตอบกลับไปว่า
ไม่เป็นไรจ้ะ สงสัยจะทำงานหนักไปหน่อย
เราไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วงหรือมองเราด้วยความสงสาร เพราะลึกๆแล้วเรารู้ดีว่าไม่มีใครสามารถช่วยเราจากความทุกข์ทรมานนี้ได้ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังเดินกลับจากตลาดก็สวนทางกับป้าทองคำ หญิงชราปากตลาดที่รู้เรื่องของคนอื่นไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ป้าทองคำมองเราตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็น ก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่า
แม่เดือนเอ๋ย เดี๋ยวนี้เดินเหมือนแบกลูกลิงเลยนะ
เราชะงักไปเล็กน้อยกับคำพูดของป้าทองคำแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรได้แต่ก้มหน้าแล้วรีบเดินจากมา แต่คำพูดของป้าทองคำกลับยังคงดังก้องอยู่ในหัวเรา คำพูดของป้าทำให้เราเริ่มครุ่นคิดอย่างจริงจัง เรารู้สึกเหมือนมีน้ำหนักบางอย่างกดทับอยู่บนหลังตลอดเลยจริงๆมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่เป็นน้ำหนักที่สัมผัสได้จริงๆเหมือนมีใครบางคนกำลังขี่คอเราอยู่ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือนอน คืนนั้นเรานอนไม่หลับ ความเจ็บปวดที่หลังทวีความรุนแรงขึ้นจนเราต้องลุกขึ้นมานั่งพิงฝาบ้าน เรามองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์สีซีดที่สาดส่องลงมา ทำให้บรรยากาศรอบตัวดูวังเวงน่ากลัวยิ่งขึ้น เรารู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความคิดที่ว่าอาการปวดหลังของเราอาจไม่ใช่เรื่องธรรมดาเริ่มผุดขึ้นมาในหัว หรือว่ามันอาจจะเป็นฝีมือของสิ่งที่มองไม่เห็นกันแน่ แค่คิดก็ทำให้เราขนลุกซู่ไปทั้งตัว ความรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักกดทับอยู่บนหลังของเราเริ่มชัดเจนขึ้นทุกวัน มันเหมือนมีใครมานั่งอยู่บนหลังเราจริงๆถึงพยายามสลัดความรู้สึกนี้ออกไปแต่ก็ทำไม่ได้ บางครั้งเรารู้สึกเหมือนมีลมหายใจอุ่นๆรดต้นคอ หรือบางทีก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆข้างหู เสียงนั้นเบามากจนเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงจริงหรือเป็นแค่เสียงที่เราจินตนาการไปเองจากความเหนื่อยล้าและความกลัว บางครั้งเรารู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆมาสัมผัสที่ไหล่ บางทีก็ลูบไล้ไปตามแผ่นหลัง เราสะดุ้งเฮือกทุกครั้งที่รู้สึกถึงสัมผัสนั้น แต่เมื่อหันกลับไปมองก็ไม่พบอะไรเลยมีเพียงความว่างเปล่าและความมืดมิด เราเริ่มนอนไม่หลับฝันร้ายบ่อยขึ้น ภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีใบหน้าซีดเซียวและดวงตาเศร้าสร้อยมักจะปรากฏขึ้นในความฝันของเรา ชาวบ้านยังคงสังเกตเห็นความผิดปกติของเรา และคราวนี้ไม่ใช่แค่ป้าทองคำคนเดียว หลายคนเริ่มพูดกันหนาหูว่าเราดูผอมลงไปมากดวงตาลึกโหลและเดินหลังค่อมจนแทบจะก้มหน้าติดพื้น มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขณะที่เรากำลังเดินผ่านลานวัด หลวงตาที่กำลังกวาดลานวัดอยู่ก็เงยหน้าขึ้นมามองเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาแต่แฝงไปด้วยความกังวล ท่านไม่พูดอะไรเพียงแค่พยักหน้าแล้วก้มหน้ากวาดลานวัดต่อไป ตอนนั้นเรารู้สึกเหมือนท่านรู้เห็นอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปถาม วันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน ยายชื่นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็เดินเข้ามาหา ยายชื่นเป็นคนแก่ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น แกนั่งลงข้างๆเราแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
แม่เดือนเอ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ถึงได้ดูสู้ผอมขนาดนี้
เราได้แต่ยิ้มแย่ๆแล้วตอบว่า
ก็คงจะแก่แล้วละจ้ะยายชื่น
ยายชื่นส่ายหน้าช้าๆแล้วพูดต่อว่า
ไม่ใช่หรอกแม่เดือน ข้าเห็นนะว่ามีอะไรก่ออยู่บนหลังแม่เดือน
หัวใจเราเต้นรัวพยายามทำเป็นไม่สนใจ แล้วถามกลับไปว่า
ยายชื่นเห็นอะไรเหรอจ๊ะ
ยายชื่นถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วพูดว่า
ข้าเห็นเงาคล้ายเด็กก็อยู่บนหลังแม่เดือนมาหลายวันแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าเป็นลูกหลานใครมาเล่นด้วย แต่เห็นแม่เดือนเดินหลังค่อมลงทุกวันทุกวัน ก็เลยคิดว่าคงไม่ใช่แล้วล่ะ
คำพูดของยายชื่นทำให้เราขนลุกไปทั้งตัว เราพยายามรวบรวมสติ แล้วถามยายชื่นว่า
แล้วยายชื่นคิดว่ามันคืออะไรจ๊ะ
ยายชื่นส่ายหน้าอีกแล้วพูดว่า
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันแม่เดือน แต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะ
ยายชื่นมองหน้าเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร แล้วก็ลุกขึ้นเดินจากไป ทิ้งให้เรานั่งอยู่คนเดียวกับความหวาดกลัว หลังจากที่ยายชื่นพูดถึงเรื่องเงาเด็กบนหลังเรา ความหวาดกลัวก็กัดกินใจเราจนแทบไม่เป็นอันทำอะไร เราพยายามมองหาเงาที่ว่านั้นในกระจกที่บ้านแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงเงาสะท้อนของหญิงวัยกลางคนที่ซูบผอม หลังค่อมดวงตาลึกโลและใบหน้าซีดเสียวที่สะท้อนกลับมา อาการปวดหลังของเราทรุดหนักลงทุกวัน มันไม่ใช่แค่ปวดตรงจุดเดียวแต่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังกัดกินเราจากภายใน เราไม่สามารถทำงานรับจ้างได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เรี่ยวแรงที่มีอยู่ก็ลดน้อยลงทุกที จนบางครั้งแค่จะลุกจากที่นอนก็ยังลำบาก เรากินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับร่างกายผ่ายผอมจนเห็นกระดูกซี่โครงชัดเจน เราเริ่มเห็นภาพหลอนบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่ในความฝัน แต่เป็นภาพที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าในยามตื่น ภาพของเด็กที่มีใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเศร้าสร้อยแต่แฝงไปด้วยความโกรธแค้น เด็กคนนั้นมักจะยืนอยู่ตรงมุมห้อง ไม่ก็โผล่หน้าออกมาจากใต้เตียง หรือบางครั้งก็ยืนอยู่ข้างๆเรา เราพยายามหลับตาลงเพื่อสลัดภาพเหล่านั้นออกไป แต่เมื่อลืมตาขึ้นมาภาพเด็กคนนั้นก็ยังคงอยู่ เราพยายามหาวิธีรักษาตัวเองตามความเชื่อพื้นบ้าน ไปเก็บสมุนไพรมาต้มกินบ้าง ไปหาหมอยาในหมู่บ้านให้ช่วยจัดการยาให้บ้าง แต่ก็ไม่เป็นผล อาการของเราไม่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย ซ้ำร้ายยังแย่ลงกว่าเดิมซิอีก เราเริ่มหมดหวังไม่รู้จะพึ่งใครได้อีก คืนหนึ่ง ขณะที่เรากำลังนอนซมอยู่บนเตียง ภาพของเด็กคนนั้นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆแต่กำลังจ้องมองมาที่เราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น แล้วเขาก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนเรารู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบ เราพยายามจะกรีดร้องแต่ก็ร้องไม่ออก พยายามจะขยับตัวหนีแต่ร่างกายของเราก็เหมือนถูกตรึงไว้กับเตียง แล้วเด็กคนนั้นก็ยื่นมือที่ซีดเซียวของเขามาสัมผัสที่ใบหน้าของเรา สัมผัสที่เย็นเฉียบเหมือนกับน้ำแข็งทำให้เราสะดุ้งเฮือก ความหวาดกลัวและความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาทำให้เราตัดสินใจไปปรึกษาหมอผี เราเคยได้ยินชื่อเสียงของหมอผีเฒ่าท่านหนึ่งในหมู่บ้านข้างๆที่ร่ำลือกันว่าเก่งกาจนักหนา สามารถสื่อสารกับวิญญาณและปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อ แต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราต้องหาทางออกให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เรารวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ทั้งหมดเดินทางไปยังบ้านของหมอผีที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร การเดินทางครั้งนี้ช่างยากลำบากเหลือเกิน ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เราก็กัดฟันเดินต่อไป เพราะนี่อาจจะเป็นความหวังสุดท้ายของเรา เมื่อไปถึงบ้านของหมอผี เราก็พบกับชายชราคนหนึ่ง รูปร่างผอมบาง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตาของเขาดูหนักแน่นและเมตตา เราเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หมอผีฟัง ตั้งแต่ที่เราเริ่มปวดหลัง ความรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักกดทับ การได้ยินเสียงกระซิบ การสัมผัสที่มองไม่เห็น ไปจนถึงภาพหลอนของเด็กที่ตามหลอกหลอนทุกวัน หมอผีนั่งฟังเราอย่างตั้งใจ ไม่ได้พูดอะไรเลย จนกระทั่งเราเล่าจบ เขาก็หลับตาลง เริ่มท่องคาถาบางอย่าง เสียงของเขาทุ้มต่ำและกังวาน ทำให้บรรยากาศรอบตัวดูขลังขึ้นมาทันที ผ่านไปครู่หนึ่ง หมอผีก็ลืมตาขึ้นมามองเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า แม่เดือนเอ้ย สิ่งที่เกาะอยู่บนหลังของแม่เดือนนั้น ไม่ใช่ผีร้ายที่ต้องการทำร้ายแม่เดือนหรอกนะ แต่มันคือวิญญาณของเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือจากแม่เดือนต่างหาก คำพูดของหมอผีทำให้เราตกใจ เราไม่เข้าใจว่าวิญญาณเด็กต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเรา หมอผีเล่าต่อว่า วิญญาณเด็กคนนี้เป็นวิญญาณที่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง เขาติดตามแม่เดือนมา ก็เพราะแม่เดือนเคยไปทำบางสิ่งบางอย่างในสถานที่ที่เขาเคยอยู่ หมอผีหลับตาลง แล้วก็พูดต่อว่า เราเห็นภาพเลือนราง แม่เดือนเคยไปถางป่าใกล้ป่าช้าเก่าเมื่อหลายปีก่อนใช่หรือไม่ คำพูดของหมอผีทำให้เราถึงกับตัวแข็งทื่อ เราจำได้ทันทีถึงเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อนที่เราเคยไปรับจ้างถางป่าใกล้กับป่าช้าเก่าของหมู่บ้าน วันนั้นแม่เดือนขุดพบกระดูกบางอย่างใช่หรือไม่ หมอผีถามต่อ เราพยักหน้าช้าๆด้วยความตกใจ
ใช่จ้ะพ่อหมอ วันนั้นฉันขุดพบกระดูกเล็กๆชิ้นหนึ่ง ฉันตกใจมากก็เลยรีบกลบฝังมันไว้ที่เดิม แล้วก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
เราตอบด้วยเสียงสั่น หมอผีพยักหน้าช้าๆแล้วพูดว่า นั่นแหละคือต้นตอของเรื่องทั้งหมด วิญญาณเด็กคนนี้ต้องการให้แม่เดือนนำกระดูกของเขาไปทำพิธีให้ถูกต้องเพื่อที่เขาจะได้ไปสู่สุคติ คำพูดของหมอผีทำให้เรารู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างจุกอยู่ที่คอ เราไม่เคยคิดเลยว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในอดีตจะนำมาซึ่งเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ คำแนะนำของหมอผีเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ถึงแม้หนทางข้างหน้าจะยังคงมืดมิดและน่าหวาดหวั่น แต่เราก็มองเห็นทางออกแล้ว เรากลับมาถึงบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เราไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เฝ้ารอให้แสงแรกของวันใหม่มาถึง เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเราเตรียมจอบกับเสียมคู่ใจมุ่งหน้าไปยังป่าช้าเก่าท้ายหมู่บ้านอีก บรรยากาศในยามเช้าไม่ได้ช่วยให้ความน่าสะพรึงกลัวของสถานที่แห่งนี้ลดน้อยลงเลยแม้แต่น้อย เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านยอดไม้สูงใหญ่ฟังดูคล้ายเสียงคร่ำครวญโหยหวนของวิญญาณเร่ร่อน เราพยายามข่มความกลัวเดินลึกเข้าไปยังจุดที่เราจำได้ว่าเคยขุดพบกระดูกชิ้นนั้นเมื่อหลายปีก่อน เราเริ่มลงมือขุดดิน จนปลายจอบกระทบกับบางสิ่งที่แข็งกว่าดิน เราค่อยๆใช้มือโกยดินออก ก็พบกับห่อผ้าสีขาวที่เก่าจนแทบจะเปื่อยยุ่ย พอคลี่ผ้าออกสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือโครงกระดูกเล็กๆน้ำตาเราไหลทะลักออกมาสุดจะกลั้น ความรู้สึกผิดและสงสารถาโถมเข้าใส่ใจเรา เราอุ้มห่อกระดูกนั้นกลับมาที่บ้านด้วยความทนุถนอมเหมือนกับเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต เราจัดแจงทำความสะอาดกระดูกทุกชิ้นอย่างเบามือนำไปบรรจุในโลงไม้เล็กๆที่เราทำขึ้น จากนั้นก็นิมนต์หลวงตาที่วัดมาทำพิธีบังสุกุลให้ที่บ้าน เราจัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้และสังฆทานอย่างดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ในขณะที่หลวงตากำลังสวดมนต์อยู่ เราจุดธูปเทียนขึ้นอธิษฐานต่อหน้าโลงศพเล็กๆตรงนั้น
หนูเอ้ย ป้าขอโทษนะลูก ป้าไม่ได้ตั้งใจจะทอดทิ้งหนูเลย ป้าขอให้หนูไปสู่สุคติ ไปเกิดในภพภูมิที่ดี อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลยนะ
เรากล่าวคำขอขมาทั้งน้ำตา ทันใดนั้นเราก็รู้สึกได้ถึงลมเย็นวูบหนึ่งที่พัดผ่านร่างของเราไป ความรู้สึกหนักอึ้งที่แผ่นหลังซึ่งเคยแบกรับมานานนับปีได้มาลายหายไปในพริบตา อาการปวดหลังที่เคยทรมานเรามาตลอดก็พลันหายไป เรารู้สึกตัวเบาหวิวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เรารู้ได้ในทันทีว่าวิญญาณของเด็กคนนั้นได้รับการปลดปล่อยแล้ว เขาจากไปแล้วจริงๆหลังจากเสร็จสิ้นพิธี เรานำเถ้ากระดูกของเด็กคนนั้นไปลอยอังคารที่แม่น้ำ ชีวิตของเรากลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง เรากลับมาทำงานรับจ้างได้ตามปกติ ร่างกายแข็งแรงขึ้นจิตใจก็แจ่มใสขึ้น ชาวบ้านต่างพากันแปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงของเรา เราไม่ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ใครฟัง มันจึงเป็นความลับระหว่างเรากับวิญญาณของเด็กคนนั้น ถึงแม้เรื่องราวร้ายๆจะผ่านพ้นไปแล้วแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้ทิ้งบทเรียนราคาแพงไว้ให้กับเรา มันสอนให้เรารู้ว่าทุกการกระทำของเราล้วนมีผลตามมา ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม และบางครั้งความไม่รู้ก็อาจสร้างตราบาปที่ติดตัวเราไปจนวันตาย เรายังทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเด็กคนนั้นอยู่เสมอ และทุกครั้งที่เรานึกถึงเขา เราก็จะนึกถึงเงาที่เคยตามติดเราไปทุกหนทุกแห่ง เงาที่คอยย้ำเตือนถึงความผิดพลาดในอดีต และความเมตตาที่เราได้รับจากการให้อภัย
หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง